ตอนนี้เราดูกันตภณ หวังเจริญเล่นรอบสิบหกคนสุดท้ายนะครับ ชนะเพื่อจะไปคว้าเงินแสนก่อนครับ ถ้าตกรอบนี้มันได้ประมาณห้าหมื่นนะผมตอนนี้ แต้มลุ้นชนะครับแต้มสุดท้ายแล้วอันนี้เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งเกมนะฮะ
ลูกเดียวลูกเดียว ยาวเลย ออกหลัง
เอาแล้วเอ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอ้ย อีกทีเออ โอ้ ยังลงนะฮะยังลง
มือจะเหนียวแล้ว
อันนี้ใครได้สองแต้มติดคนนั้นชนะแล้วฮะอันนี้ เจอกันจีนนะฮะ
รอบสองแล้ว อังกฤษนำอยู่ ยี่สิบร้อยเอเมแล้วก็ ระวังติ๊กระวังติ๊กระวังติ๊ก
เฮ้ย เดินขึ้นนำก่อนครับ
จุกปากพอดีเลย
ตีเสมอครับ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด อันนี้ก็แข่งเป็นทุ่งที่เก้าแล้วครับของวันก็เริ่มแสงแดดเที่ยงตอนนี้ใกล้สามทุ่มแล้วฮะ โอ้ ขึ้นนำอีกแล้วครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ต้องเซฟแต้มให้ได้ครับ
ตามไปเลย
ก็เล่นพร้อมกันทั้งหมดสี่คอร์ตนะฮะ กีฬาแบดมินตันจะเป็นอย่างนี้ครับผม ก็ทำให้เรา อะไรไปชมหลายๆสนามได้ครับ เบื่อคู่นี้ก็มองอีกคู่นึง อะไรอย่างนี้
เยสยอมชนะอยู่
เอาแล้วครับ ลุย เสมอครับ ยี่สิบสองต่อยี่สิบสอง คนที่มาดูแบดส่วนใหญ่ในสนามก็มีทั้งคนมาเลอินโดจีน ญี่ปุ่นครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างประเทศมากกว่านะที่มาดูนะฮะ
สองลูกสองลูก
ออกเหรอ ลุ้นโดนอีกแล้วฮะ กันตภณหวังเจริญ คู่รองสุดท้ายครับ
สามสิบเออสามสิบเราต้อง
โอ้ย เฮ้ย จบแพ้ครับ แต่ไม่เป็นไรครับมันเต็มที่แล้ว ประมาณนี้ครับ